ถ้าอายุคงเหลือสั้นเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะว่า ถ้าเราถือไปจนหมดอายุแล้วเนี่ย dividend ที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ cover กับเงินที่เราลงทุนวันนี้ สินทรัพย์ด้วยนะคะว่าเขาลงในทรัพย์สินตัวไหนนะคะเพราะตรงนี้มันจะสะท้อนถึงความเสี่ยงแต่ถ้าเป็น
ครับ
leasehold เนี่ยดอกเบี้ยที่ได้ต้องมาหักต้นทุนก่อนแล้วก็เหลือเท่าไหร่อันนั้นคือจะเป็นสิ่งที่เราได้ เราก็มองว่าการลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ย จะขอแนะนำนิดหนึ่งนะคะว่าการลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยเราอาจจะดู 3-4 ปัจจัยหลัก เป็น 3-4 ปัจจัยใหญ่เป็นหลักนะคะอันแรกเลยก็คือต้องดูโครงสร้างของ REIT นะคะว่าเป็น freehold หรือ leasehold นะคะ freehold คือเป็นกรรมสิทธิ์นะคะเป็นเจ้าของทั้งอาคารและที่ดิน leasehold คืออาจจะเป็นเจ้าของอาคารแต่ว่าเป็นที่ดินเช่านะคะถ้าเป็น leasehold เนี่ยก็คือพอหมดอายุเช่าเนี่ย เราก็จะต้องคืนที่ดินให้เขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้ก็จะสิ้นสุดลง ราคาของ REIT ก็จะกลายเป็นศูนย์ณวันที่ สัญญาเช่าสิ้นสุดลง นะคะ อันที่สองเราก็ต้องดูอายุคงเหลือของ REIT ด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าอายุคงเหลือยาวๆเนี่ยมันก็จะถือไว้ค่อนข้างสบายใจนะคะแต่ว่าถ้าอายุคงเหลือสั้นเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะว่าถ้าเราถือไปจนหมดอายุแล้วเนี่ย dividend ที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ cover กับเงินที่เราลงทุนวันนี้อันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ อันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะก็จะเป็น Infrastructure Fund ตัวหนึ่งนะคะที่มีรายได้ structure เนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะคะทีนี้เนี่ยกองนี้เนี่ย ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ครับ
กองนี้เนี่ยเขาก็มีอายุเหลืออยู่13ปีครึ่ง
อืม
นะคะ
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะจ่าย dividend อยู่ที่ประมาณ78 ตังค์ถึง 85 สตางค์นะคะปีที่แล้วเนี่ยจ่าย78
อืม ครับ
สตางค์เราก็
อืม
ทำ sensitivity analysis นะคะเราใช้ที่78 สตางค์ก่อนนะคะก็คือถ้าเราซื้อหุ้นเข้าไปวันนี้แล้วเราถือไป13 ปีครึ่งเงินที่เราได้ทั้งหมดคือ10บาท53 สตางค์ นะคะ
อืม
ช่องนี้นะคะ10บาท53
ครับ
สตางค์ทีนี้เนี่ยใน10บาท53 สตางค์ที่เราได้มาเนี่ยมันต้องหักเงินลงทุนด้วยถูกไหมคะเงินลงทุนถ้าเราซื้อวันนี้คือ9บาท15
ครับ
ตังค์ เพราะฉะนั้นส่วนเกินที่เป็นเงินปันผลให้เราก็คือ
อืม
บาท38ตังค์
ครับ
ดังนั้นถ้าเราคิดกลับมาเป็น yield คือ 15% แต่ 15% เนี่ยเราต้องถือถึง 13.5 ปี ค่ะดังนั้นเฉลี่ยมันก็เลยได้แค่ปีละ 1% เท่านั้นเอง
ครับ
นะคะมันก็เลย น้อยไปนิดหนึ่ง
อืม
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่ราคาจะ ลดลงมาตอนนั้นอยู่ที่10บาทกว่านะคะลดลงมา 20% เนี่ยตอนนั้นคือเงินปันผลรวมแล้วเนี่ย ได้เท่ากับต้น
ครับ
ได้น้อยกว่า
ครับ
ราคาหุ้นบนกระดานก็เลยทำให้หุ้นมีการ correction ลงมาแรงค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งของ leasehold ที่ต้องดูนะคะอันที่ 2ต้องดูสินทรัพย์ด้วยนะคะว่าเขาลงในทรัพย์สินตัวไหนนะคะเพราะตรงนี้มันจะสะท้อนถึงความเสี่ยงนะคะ
ครับ
อย่างเช่นถ้าลงทุน ในโรงแรมก็อาจจะมีความเสี่ยงถูกไหมคะเพราะว่ามันขึ้นกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ก็จะมีเรื่องโควิดเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็ เรื่องของ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่นถ้าเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะก็ยังความเสี่ยงก็ยังจะน้อยกว่าโรงแรม
ครับ
นะคะ
อืม
หรือว่าโรงงานให้เช่าเนี่ยความเสี่ยงก็ยังน้อยกว่าค่ะ
ครับ
อันที่3ต้องดูโครงสร้างรายได้ว่าโครงสร้างรายได้มายังไงนะคะโครงสร้างรายได้เนี่ยบางกองก็คือจะ fix ว่า เขาได้รายได้เนี่ยสม่ำเสมอ
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะมี growth ปีละเท่าไหร่นะคะก็อยู่ในสัญญาหมดอันเนี้ยก็จะ
ครับ
ค่อนข้างความเสี่ยงน้อย นะคะแต่ถ้าอย่างโรงแรมเนี้ยก็จะขึ้นอยู่กับoccupancy rate ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ค่าห้องอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ความเสี่ยงก็อาจจะสูงกว่าค่ะ
ครับ
และเรื่องสุดท้ายนะคะเราต้องมาดูผลตอบแทนค่ะว่ามันคุ้มค่าไหมอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะว่า
ครับ
ปันผลเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มนี้เนี่ยมันควรจะดู IRR นะคะก็คือ internal rate of return อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการบอกว่า
ครับ
เงินปันผลหรือว่าผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับพี่เคนครับขออนุญาตถามความรู้ระหว่างบรรทัดสำหรับ นักลงทุนเบื้องต้นนะครับอะไรคือความแตกต่างระหว่างผลตอบแทนที่เรามักจะถามตัว Dividend Yield ว่าปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์กับตัวของ IRR ครับพี่เคนครับ
อย่างนี้ค่ะถ้าเป็น dividend เนี่ย ที่ได้รับสมมุติ 10% มันจะต้องมีเงินต้นอยู่ในนั้นด้วย สมมุตินะคะ สมมุติว่าเราซื้อมา 10 บาท แล้วก็ REIT กองนี้มีอายุ 20 ปี อันนี้สมมุติเป็น leasehold นะคะ ถ้าเราจะตัด แบบ เส้นตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดต้นทุนของเราเนี่ย ปีหนึ่งก็คือประมาณ 50 สตางค์ ถูกไหมคะ
ครับ
50 สตางค์ ถ้าเราได้ yield 10% คือเขาให้เราบาทหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย yield จริงๆของเราหลังจากหักต้นทุนแล้วเนี่ยมันคือ 50 ตังค์ มันคือ 5% มันไม่ใช่ 10%
ครับ
อันนี้เคลียร์ไหมคะ
ครับนั่นคือตัว
ว่า dividend ที่เราได้เนี่ย dividend ที่เราได้เนี่ยมันรวมเงินต้นมาด้วย
ครับ อืม
อย่างอันเนี้ยค่ะ เนี่ย dividend ที่เราได้รับเนี่ยค่ะ เราต้องหักเงินต้นด้วย
อันนี้กรณีที่เป็น
นะคะ
leasehold สิทธิการเช่าใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ ระหว่างทางเงินที่เราได้รับเนี่ยมันจะส่วนหนึ่งเป็นการคืนเงินต้นกลับมาที่เราด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
นะผลตอบแทนที่ได้จริงๆเนี่ยถ้าหักเงินต้นแล้วมันก็จะลดลงจากอัตราจริงที่เขาแจ้งนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นโดย structure แล้วเนี่ยREIT ที่เป็น leasehold อะค่ะ จะให้ผลตอบแทนสูงกว่า freehold นะคะเพราะว่า
ครับเพราะ
freehold เนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุ
อืม
นะคะ asset เป็นของเราตลอดไป เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องตัดต้นทุนค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มันเหมือนเป็นดอกเบี้ย
ครับ
เป็นดอกเบี้ยที่เราได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น leasehold เนี่ย ดอกเบี้ยที่ได้ต้องมาหักต้นทุนก่อน แล้วก็เหลือเท่าไหร่ อันนั้นคือจะเป็นสิ่งที่เราได้กำไรจากการลงทุนค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น leasehold สิทธิการเช่าดูดีๆนะ ดูเฉพาะตัวเลขสุดท้ายโอ้โฮให้สูงกว่าประเภท freehold อีกจริงๆเนี่ยเขารวมเงินต้นที่เขาทยอยคืนเรามาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับต้องดูให้ดีด้วยมันจะบังตานะครับนี่คือ4นะครับฉะนั้นสรุปครับพี่เคงแล้วภาวะตลาดแบบนี้เนี่ยเหมาะหรือยังที่จะหันกลับมาให้ความสนใจกอง REIT ครับพี่เคงครับ
คือเราให้ selective buy นะคะ ให้เลือกกองนะคะ ให้เลือกกองที่มีความเสี่ยงต่ำ แล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง แล้วก็ ควรจะสูงกว่า inflation ด้วยนะคะ
ครับ
ก็ ที่เลือกมาให้วันนี้ จะมี 3 ตัว
ครับ
นะคะ
และช่วงนี้เรามีโปรด้วยนะ1เดือน5ก็คือสมัคร1หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน1เล่มและส่วนลดเพิ่ม 5% แต่ถ้าสมัคร2หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน1เล่มเลือกเอาได้เลยรับสิทธิ์เข้าสู่ Facebook กลุ่มปิดด้วยและยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% ด้วยนะสนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ